ธุขอให้งานวันนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยเถิด ขอให้โดได้เป็นนักร้องเบอร์หนึ่งกับเขาสักที เดี๋ยวโดจะทำบุญทำทานจัดชุดใหญ่ให้เลยนะเจ้าคะ สาธุ อะไร
แหม ก็จะมาให้กำลังใจน่ะ เห็นว่าเป็นคอนเสิร์ตแรก ตื่นเต้นใช่ไหม คือ ไม่ได้จะเสี้ยมนะ แต่ระวังนางธัญญามันหาโอกาสแย่งซีนล่ะ ถ้าทำพลาดขึ้นมาบนเวทีเนี่ย มันเอามาอำจนจบงานแน่
นี่ คนอย่างฉันนะไม่ทำพลาดให้มันเอามาล้อหรอก
อย่าวางใจไปนางนั่นมันงูพิษจะตาย
ฉันไม่กลัว ฉันมีคุณแบงค์ แล้วมีท่าทีอะไรไม่ดีเนี่ย เดี๋ยวฉันให้คุณแบงค์ตัดจบโชว์มันเลย
คอนเสิร์ตแรก ถ้าไม่ปังโดนนักร้องอีกค่ายกลบหมดเนี่ย จะอยู่ยากนะ นี่ หวังดีนะถึงได้มาเตือนเนี่ย สู้ๆนะ
เช็คงานจนวินาทีสุดท้ายเลยเหรอคะแบงค์บี
โดนัท วันนี้คุณแต่งตัวสวย สวยมากจริงๆนะครับ ออร่าความซุปตาจับเลย
ต้องขอบคุณแบงค์บีนั่นแหละค่ะที่ให้โอกาสโด แต่ว่า โดมีอีกเรื่องหนึ่งอยากจะขอแบงค์บี จะได้ไหมนะ
เรื่องอะไรคะ ผมทำให้โดนัทได้ทุกอย่างค่ะ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์หรือแย่งซีน
อุ๊ย นักร้องเบอร์ต้นๆอย่างธัญญาเนี่ย ใครเขาจะแย่งซีนได้คะ คนดูเขาก็ชอบกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่เลย โดยเฉพาะตอนที่โดนไล่ลงจากเวที
เธอตั้งใจแทรกคิวฉันใช่ไหม
ใครแทรกคิว นี่คือไม่ช่วย entertain นะ เขาก็ชอบกระดอก แบบทำเพื่องานอะ
นี่เธอ
อะไร ปล่อย เจ็บ อุ๊ย อุ๊ยธัญญาทำอะไรอะคะ ทำอะไรอะคะ เจ็บค่ะ โอ๊ย
นี่ คุณทำอะไรเนี่ย
ธัญญาเขาโกรธอะค่ะ เขาโกรธที่โดนัทขึ้นไปร้องเพลง เขาหาว่าไปแย่งซีนเขา
พูดดีๆก็ได้นี่ครับ ผมเป็นคนให้โดนัทขึ้นไปเอง
แล้วคุณเปลี่ยนคิวเพลงกระทันหันแบบนี้เนี่ยนะ
ถ้าเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่า ผมก็โอเคนะครับ
แบงค์บีขา เราไปกันเถอะค่ะ แถวนี้มันร้อน
เห็นเป็นไฟแวบ